เวลา 18:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในการนี้เสด็จขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงถวายพวงมาลัยสักการะทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาและทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาทรงรับผ้าขาวซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นทรงสวมมงกุฎประจำฤดูฝนถวายที่พระเศียรแล้วเสด็จลงจากเกยทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร